โคตรตกอะไรนักหนาเที่ยวันธรรมดาไม่ตกเฮ้ย โอเคครับวันนี้ผมพามาที่บ้านร้างแหล่งวัยรุ่นชอบตำกันนะครับแหล่งมั่วสุมแล้วก็แหล่งที่เขาเห็นผีเห็นวิญญาณเยอะแยะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะครับผมอยากให้ยอดวิวสูงๆครับ เอาข้าวไหมผมจะกินข้าวนะครับ กินสวยกว่าลุงพลด้วยผมบอกเลยลุงพลล้านวิวใช่ไหมขอแค่แสนวิวพอ เตางอย เตางอย ใครพัดวะ หมาไม่แหลก โอ้เจอมะนาว ผมจะแสดงอภินิหารให้ดูนะครับ ไอ้เหี้ยเอาไป แม่งไหลไปไกลใช่ไหม ผมจะแสดงอภินิหารให้ดูนะครับ หยุด เฮ้ยมันหนาวหยุดหยุดโดยที่ไม่มีอะไรกั้นยอดไหมเนี่ยอภินิหาร ครับวันนี้ผมได้เพื่อนรักผมคนหนึ่งครับมาช่วยสำรวจบ้านร้างนะครับขอเชิญพบกับจ่าหวัง
สวัสดีครับผมจ่าหวังครับผม
ครับ ผมจะพาเข้าไปดูบ้านข้างในนี้นะครับที่มันมีแหล่งมั่วสุมของวัยรุ่นเยอะมากข้างในมีหลายห้องมากเลยรกร้างมากทุกวันนี้ครับโอเคครับตามมาเลย
แก้วเฮ้ยแก้วแก้วแก้วเย็นเย็นเย็น
โอ้โหอันตรายมากนะครับแก้วแก้วสัตว์
ไอ้เหี้ย กูบอกมึงไอ้เหี้ยเอ้ย
ดูครับเมื่อก่อน
มึงจะไปทางไหนต่อเนี่ย
เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกว่าจะเห็นแบบ ผีวิญญาณอะไรเงี้ยเวลาคนผ่านไปผ่านมาบ้านหลังเนี้ยเขาจะเห็นกันเยอะมาก เขาบอกจะเห็นนั่งอยู่ได้ยินเสียงบ้างอะไรบ้างแบบเนี้ย
มึงเคยได้ยินเลย
เสียงแบบไหน
มึงเคยได้ยินเลย
ไม่เคยครับแต่มีคนบอกว่า
โอ้ย
เชื่อได้นะ
ครับพี่
ครับ
เหี้ย
เหี้ยเล่นอะไรวะ
ใจ
เฮ้ยเขาไม่ให้เล่นกันนะมึงไอ้เหี้ย
เป็นไรล่ะ ปวดที่ไหน
นี่ครับห้องเนี้ยครับพวกดมกาวพวก พาผู้หญิงมาเยมาก่อนไม่รกขนาดนี้นะครับ
เลย หมกหมดสูง
โอเคไปดูห้องต่อไปเลยครับ ตามไอ้นัทไปดูเลยครับนัทไม่กลัวไงผมกลัว
เอลเอส
ระวังเด้อระวังเด้อ
เก็บเก็บ
ตุ๊กแกไหนไปดูไปดูไปดู
เย้ มึงเห็นหัวมันไหมนั่น
ไหนวะ
เฮ้ย เย้ มึงดิ
น้ำยศไอ้เหี้ยตกใจหมด
มนุษย์มึงไอ้ มนุษย์เลว
อันที่เยกันของวัยรุ่น
สถานที่เจอกันหรือสถานที่เพาะเลี้ยงตุ๊กแกไอ้เหี้ย
ใช่
ไม่ห้องนี้ไม่น่าเข้าเลยสัตว์ มีอะไรตรงนั้นไหม
ระวังตุ๊กแกนะมึงกูไม่กลัวอะไรแต่กลัวตุ๊กแก นี่ไงแก้วเราคนมากินเหล้านี่ มีเศษถุงยางไหมหาดูดิ
ฮะ
เศษถุงยาง
นี่ไง ปู่ออมสิน
เฮ้ยมีเงินให้แค่เลย อ้าว
สัตว์เอ้ย เฮ้ย
ถ้าว่าจริงๆอ่ะบ้านก็สวยนะบ้านดีเลยนะ
ว่าไม่ใช่บ้านเราเป็นสำนักงานว่ะ
กูว่าไม่ใช่กูว่าไม่ใช่สำนักงานหรอกกูว่าบ้าน มึงอย่ารู้ดี มึงไม่ใช่คนธรรมดา
กู กูแล้วมึง
มึงไม่ใช่คนธรรมดามึงคนหัว นี่ครับนี่น่าจะเป็นห้องรับแขกห้องนั่งเล่นมั้งตรงเนี้ย ตาน่ากลัวทำตัวน่าเกลียด ครับบรรยากาศรอบนอกนะครับฝนก็ตกผมทำเพื่อเพื่อนๆทุกคนนะครับ ดูบรรยากาศเลย
ฝนตกอ่ะถ้าออกจากบ้านเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จะเปียก
ใช่
โอ้ยเหี้ย เอ้ย ทำเข่าเมื่อนี้
อืม เป็นหมาด้วยวะ
ทำเข่าแอด เดิมมันเบากว่าเดิมไหมเนี่ย มันเท่าเดิมไม่มีมัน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 ไม่ แรงไม่เบากว่าเดิมหรอกมันเท่าเดิม
ตามแผนก็น้ำแผนเรือเริ่มค้างเริ่มแผนน้ำ ครับสำหรับ อี พี สี่ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามพวกเราด้วยนะครับ เหี้ย
แอดเอ้ยฝนตกน้ำท่วมกลับบ้านไงเนี่ย
โทรหาพ่อมึงทั่ว
พ่อกูใครวะ
พ่อมึงชื่อตู่ที่เอาเรือดำน้ำมารับนะ
เอ๊ะ เออสัตว์
เซ็งอยู่ดิแม่งขายไม่ได้
ไปคนละลำดีเลยเนาะ
โอเค
เดี๋ยวโทรบอกพ่อกูก่อนด้วยก่อน
ไหนๆก็จะซื้อเรือดำน้ำแล้วมารับพวกกูด้วย
โอเค
ไหนหน้ามึง